คนไหนอะพี่
ให้ทายคนไหนคือแม่ คนไหน
ใช่ไหม
<laughs>
ว่า ว่า
อ่ะคนไหนเป็นแม่
คนนี้ ใช่ไหม
<laughs> หน้าตาแม่เป็นไงครับ ดูดีไหม
ในฝันนะครับเป็นแบบว่าเตี้ยๆตัวเตี้ยๆครับ ผิวออกคล้ำๆเหมือนผมเนี่ย
อืม
ครับ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
อ้อมกอดแรกในรอบ 29 ปี สายสัมพันธ์แม่ลูกยังเหนียวแน่น ภาพแม่ที่เคยเห็นแค่ในฝัน กอดของแม่ที่ไม่เคยสัมผัส วันนี้คือความจริงที่ไม่ต้องจินตนาการอีกต่อไปแล้วนะครับ
แม่ขอโทษนะลูก
ผมไม่โกรธเลยแม่ ไม่เคยโกรธแม่เลย
แม่ขอโทษนะ
ผมไม่เคยโกรธแม่เลย
แม่คิดถึงพี่ตลอดทุกวันที่10 ธันวา แม่จะนับว่าวันนี้วันเกิดลูกกี่ขวบกี่ปี
แม่สบายดีไหม
สบายดีขอบใจนะลูกที่ตามหาแม่
ครับ ผมไม่เคยลืมแม่เลยครับ
แม่คิดว่าจะมีวันนี้ แม่ขอโทษนะไม่ได้ดูแลไม่ได้เลี้ยงลูก
ไม่เป็นไรครับแม่
แต่ว่าเนี่ย หนุ่มราชวงศ์ด้วย ไม่พาหลานมาหาแม่ด้วย
พามาครับ
แม่ก็ไม่เคยลืมหนูหรอกแม่ทุกวันที่10 ธันวาแม่จะนับตลอดวันเกิดลูกกี่ขวบกี่ปี ลูกเกณฑ์ทหารแล้วอะไรแล้วแม่นับตลอด แม่ไม่กล้าไปหาลูกกลัวลูกเกลียดกลัวลูกโกรธ
ไม่โกรธเลยแม่
แม่เคยไปตามล่าสุดเมื่อเกือบจะ10 ปีหลังนี่แหละแต่ไม่อยู่แล้วไปไม่มีบ้านแล้ว
ใช่ย้ายบ้านไปแล้ว
แม่ก็ไม่ได้ไปตามที่ไหน เขาบอกว่าย้ายไปไกล แม่ก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหน
ไม่เคยโกรธแม่เลย
เก่งมาก
ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาก็คงได้เจอแม่
ขอบใจนะที่ตามหาแม่
ครับ
แม่คิดว่าจะตายเลยเราไม่ได้เจอลูก ขอบใจนะลูก
ครับ ก่อนจะมาก็ฝันแม่
เหรอ
ใช่ครับ
มาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแค่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายได้
มาด้วยขอโทษนะ คิดถึงหมาตลอด
ใช่มากคิดถึงบ่นกับหลานทุกวันนะว่าตามหาแม่ที่ไปจะเจอแม่
หนูมาดีกับหนูหนูขอโทษนะ
ก็บ่นว่าแม่หนูว่าขยันนะถ้าจะอะไรก็บอกเอา
หนูขอโทษนะมา
จำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ขอบคุณมากนะ
มะไม่เคยลืมเลย
นอกจากลูกและอดีตแม่ย่าที่ได้มายืนตรงหน้าแม่อึ่ง วันนี้เฟรนยังพาญาติๆและหลานตัวน้อยมาฝากแม่ด้วยนะครับ
หลานสาว
สวัสดีค่ะ
ไปไว้
<chuckles> ป๋า
เก่งจังเลยอ่ะสวย
นี่ไงย่าหนู
สวยยังมาอยู่กับย่าไหม ได้อยู่กับย่าไหมลูก ปลูกบ้านตรงนั้นแหละ เอาไหม มาอยู่นี่ไหม
หมาแมวหมาที่ไหนลูก <chuckles>
มาอยู่กับย่านะ
แมว
ฮะ แมว เหมียว กี่ขวบแล้วเนี่ย
จะ2 ขวบแล้วผม
แม่ก็รู้ว่าม้าเลี้ยงหนูดีลูกแม่รู้ ม้าใจดีแม่ม้ารักหนูแม่ก็สบายใจ
ครับ
ตอนที่แม่จากมา
ครับ รีบมากลืมเอาหมอนมาด้วยแม่ หมอนที่แม่ถักไว้ ลืมเอามาแม่
รู้ไหมทำไมแม่ถึงปล่อยหนู เพราะตอนนั้นแม่ท้อง แล้วตาป่วย แม่ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จะยกให้หนูว่าเป็น ทางอิสลามแม่จะไม่เอามาทางพุทธเด็ดขาด ทีนี้ แม่ก็ต้องทำตามสัญญาเพราะว่าตาหายป่วย น้องโทรไปบอกแม่ว่า พ่อมาขโมยหนูกลับไปนะ แม่ก็เลยว่า ฉันเคยพูดกับเขาไว้ว่าฉันจะยกให้แม่ก็เลยไม่ไปตามกลับมา เพราะถ้าหนูมาหนูก็ต้องมาเป็นพุทธ แม่ก็เลยทำใจ
แต่ดีนะเลี้ยงเขามาเขาก็ไม่เกไม่อะไร ไม่เก
หนูสบายใจหนูว่าม้ารักเขา รักหลานดูแลหลานเงี้ยหนูก็สบายใจตรงนี้แหละ หนูก็เลยว่าลูกคงไม่ลำบากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพ่อเขาก็รักม้าก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ ละหมาดขอดุอาให้แม่ทุกวันเลย ให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เคยโกรธแม่เลยสักครั้ง ทุกครั้งที่ละหมาดแม่ก็อยู่ในดุอาของผมตลอดเลย ไม่เคยลืมเลย
เดินทางมาหลายร้อยโล เฟรนไม่เพียงตั้งใจมากอดแม่อย่างเดียว เพราะวันนี้เขาขอนอนกอดให้สมกับความคิดถึงมาตลอด 29 ปีด้วยล่ะครับ
เขาจะนอนคุยกับแม่เขาคืนนี้
นะ ไม่ต้องกลับบ้านนะลูกอยู่นี่เดี๋ยวแม่ทำที่
คุยก่อนก็ได้
คืนนี้เขาจะนอนด้วย
อ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมจะอยู่กับแม่ใช่ไหม
ก็ต้องพักก่อนนะแม่
ไอ้ยา ดูอึกอึกอักอักนะสรุปยังไง
พัก
พักนะ
ครับ
แม่เตรียมที่นอนให้ข้างบนแม่เลย
ไม่ว่าใช่ไหมครับ
โอ้ยจะว่าทำไมลูกจะมาอยู่กับแม่เลยยังได้เลยพาหลานมา
การพบเจอที่มีแต่รอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข ลูกคือของขวัญให้แม่ แม่คือของขวัญให้กับลูก โมเมนต์แบบนี้คงเป็นปาฏิหาริย์ที่แสนจะคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วนะครับ
ช่วยตรงนี้ ล้างให้ใหม่หมดเลย หรือตักราดหรือตักแยกลูก หนูเอาราดหรือเอาแยก
แยกไปก็ได้แยก
มา กิน เองก็ได้
วันนี้แม่อึ่งยังตั้งใจทำกับข้าวไว้ต้อนรับลูกชายอีกด้วย โมเมนต์กินข้าวร่วมกันแม่ลูกครั้งแรกในชีวิต ทำเอาแม่อึ่งต้องแกล้มข้าวไปด้วยน้ำตาเลยทีเดียวนะครับ
เย็นแม่ทำให้กิน
ธันวาปีนี้ถ้ามีเค้กได้เป่ากับคุณแม่หรือว่ายังไงก็ส่งอวดพี่เต้ยด้วยนะ
ครับ ขับน่าจะเกียร์ออโต้ครับ
เหรอ
เป็นไงแม่ ดีใจไหม
ใจมาก ขอบคุณนะขอบคุณ
ด้วยความยินดีครับ ว้าว
ขอบคุณเพจนี้จริงๆ
ด้วยความยินดีเลยครับ ลูกชายเป็นไง
ภูมิใจมาก
เป็นห่วงอะไรเขาไหมตอนนี้
ใช่นะ
ไม่ห่วงนะ เอาครอบครัวเขาอบอุ่น
เขา ใช่เขาเก่ง เขาเก่งมาก เขาดูแลครอบครัวได้
มีลูกสาวน่ารักด้วย
ใช่ แล้วเขาเลี้ยงตัวเองได้ถึงแม่ไม่ได้ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเอาตัวรอดได้อย่างเงี้ยแม่ภูมิใจภูมิใจในตัวเขา
แฮปปี้ ยกภูเขาออกจากอกแล้วเนาะ
ใช่แม่
29 ปี
ใช่ถ้าแม่ตายแม่ก็ไม่ห่วงแล้วล่ะ
ดีใจด้วย
ขอบคุณมากนะขอบคุณขอบัคุณทางเพจขอบคุณมาก
คร บ ด้วยความยินดี ปิดฉากความพลัดพราก 29 ปี เป็นไง เป็นไง
ดีใจมากพี่
ดีใจมากนะ
ขอบคุณพี่เต้ยมากเลยครับ
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับเฟรน 29 ปีนะ
ใช่พี่ พี่เหมือนคลายปมในใจให้ผมเลย
โล่งไหมวันนี้
โล่งครับ
ปีนี้ต้องมีรางวัลให้ตัวเองในวันเกิดบ้างนะ
ครับ
ต้องซื้อเค้กมาให้ตัวเองเป่า
ไม่เคยคิดว่าจะเป่าเค้กเลยพี่
วันปีนี้ให้แม่ทำให้ดิ แม่เขาบอกว่านะ แม่วันนี้ปีนี้ทำเค้กวันเกิดให้ลูกนะ โอเค เป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้างวันนี้เห็นคุณแม่ละ
ก็ เป็นห่วงครับเขาก็สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงด้วย
ไม่เป็นไร แค่วันนี้มีความสุขไปได้แต่ละวันก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ
โลกก็ประคับประคองกันไป โอเคครับ ยินดีด้วย
ผมก็ไม่มีอะไรจะให้พี่เต้ยเลย
ไม่เป็นไรเลย
น้ำใจแต่ผมมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่ง กะว่าจะให้พี่เอาไปประมูลในเพจ แล้วแต่พี่เลยครับเป็นเสื้อมวยครับของพี่ซุปเปอร์เล็ก
เสื้ออะไรอะ ไม่เป็นไรเหอะอันนั้นมันมีของมีค่าต่อใจ
ไม่เป็นไรเก็บไว้เถอะ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็พี่ให้ของขวัญที่มีค่ากับผมมาผมก็อยากจะให้ของรักของผมให้พี่ไป
โอ้ ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
เผื่อพี่เอาไปประมูลไป ช่วยเหลือในคนอื่นต่อได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เนี่ยวันนี้เฟรน happy ก็โอเคแล้ว
ไม่ ผม
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
พอแล้ว
แค่ส่งข่าวแล้วจากนี้ก็ส่งข่าวเรื่อยๆแค่นั้นก็พอ
ครับ
นะ ไม่ต้องคิดมากยินดีช่วย
ครับ ขอบคุณมากครับพี่เต้ย ขอบคุณทุกคนทุกทีมงานเลยครับ
แม่ลูกที่เป็นของขวัญอันล้ำค่าของกันและกัน รอยยิ้ม อ้อมกอดที่สมกับความคิดถึง สิ่งเหล่านี้มันคุ้มค่าเหนือสิ่งอื่นใดของทีมงานอีเต้ยอีจันแล้วล่ะครับ
เย้
Happy happy
<laughs>
คุณหญิง ขอบคุณตบมือค่ะ บ๊ายบาย
โอ้โห
ปาฏิหาริย์แห่งรักในวันนี้มากับสายฝนที่กระหน่ำห่าใหญ่ ทั้งฝนทั้งลม หลังวินาทีปิดฉากความพลัดพราก เหมือนกับฟ้ารับรู้การเริ่มต้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นี่เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่ทีมงานอีเต้ยอีจันใจฟูสุดๆเลยล่ะครับ
บ๊ายบาย
ต้องถอยหรือเดินหน้า
สวัสดีครับ
อือ
ไม่ happy จังเลย
โอเค ได้เลยพี่ได้เลยได้เลย
ออกนะ
สรุปรถล้อฟรีอยู่ที่นี่ต่ออีกครึ่งชั่วโมง ปิดจบไปแล้ว happy ending สำหรับเคสของเฟรนตามหาแม่อึ่งนะจ๊ะ เคสนี้พูดได้เลยเต็มปากว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นของขวัญของซึ่งกันและกันที่รอคอยมากว่า 29 ปีนะครับ โมเมนต์และประโยคจากผู้ชายพูดน้อยที่ชื่อเฟรนที่ชอบที่สุดก็คือเขาบอกว่าผมไม่เคยโกรธแม่เลย ถ้าผมปล่อยให้ความโกรธมาครอบงำผมก็จะไม่ได้เจอแม่ นี่ก็เลยจึ๊กในใจขึ้นมาแล้วจริงๆประโยคนี้มันใช้ได้กับ ทุกสถานการณ์ของชีวิตเลยอะโกรธแฟน โกรธเพื่อน โกรธอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันสะท้อนใจเราได้ทุกๆสถานการณ์เอาไปใช้นะ ถ้าปล่อยให้ความโกรธมาครอบงำชีวิตมันสั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ ทำอะไรก็ทำไปเถอะ โกรธได้แต่อย่าโกรธนานกันละกันเนาะ นี่แหละคำคมของอีเต้ยอีจันในวันนี้นะจ๊ะ Happy Ending จ้ะ
โกรธได้แต่อย่าโกรธนาน
พี่เมย์มีโมเมนต์ประทับใจไหม
มากเขาพี่ชอบเขา ตอนที่เขา ตอนที่มะกับแม่คุยกันอะแล้วเฟรนมันร้องไห้เลยรู้สึกได้มัน <tsk> สะอื้นเลยอะน่าจะปลดล็อก ไหมคืออย่างน้อยมะ
สองครอบครัวอะไรเงี้ยนะ
ใช่คุณย่าเจอแม่ได้อะไรเจอได้แสดงว่าเขาสบายใจแล้ว เออน่าจะเป็นภาพนั้นมากกว่า
เป็นภาพประทับใจ
ทีมงานอีเต้ยอีจันขอแสดงความยินดีกับเฟรนครอบครัวและคุณแม่ด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้